เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อาทิตย์ เราดีใจด้วยนะ ที่อาทิตย์เนี่ยได้เป็นนิสิตของเกษตรศาสตร์สมความตั้งใจ แต่ว่าเรา
ไม่เอานะ เรียนที่ไหนก็ได้ความรู้เหมือนกัน ปีนี้เอ็นไม่ติด ปีหน้าค่อยเอ็นใหม่ก็ได้นี่
ไม่อะ เราเรียนไม่เก่ง ต่อให้เอ็นอีกก็ไม่ติดอยู่ดี แถมต้องเป็นรุ่นน้องนายด้วย ไม่เอาหรอก
โถแพร เราก็ไม่ได้เรียนที่เดียวกัน คงไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว เราเองก็ต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เฮ้ย ไม่เป็นไร เราจะกลับมาทุกอาทิตย์เลยดีไหม
ถึงกลับมาก็ไม่ได้เจอแพรหรอกนะ
เอ้า
เพราะว่าแพรจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก จะได้ไปเห็นโลกกว้าง เห็นความเจริญของบ้านอื่นๆ และจะได้กลับมาทำตามสัญญาของเราไง
ถึงเวลาที่พวกเราสองคนจะต้องไปตามทางที่เราฝันร่วมกันสัญญายังคงอยู่ เป็นคำสัญญาที่คงมั่น
อีกไม่นานเมื่อตัวฉันและเธอเราต่างคนเป็นไปใช้ชีวิตของเราที่มีให้เต็มเหนียว ไปเรียนรู้กันให้เต็มที่
จากกันไปใครว่าเราร้างลา
จากกันไปใครว่าลืมสัญญากันนะ
หากกลับมาเราต่างคนพร้อมรวมใจ พัฒนาบ้านเราให้เจริญก้าวไกลให้ ใหญ่กว่าใครทั้งนั้น
ให้พวกเราทุกคนมีสิ่งที่คิดฝัน มีแต่เงินทั้งนั้น รวมทั้งทองกองโต เงินทองเพียงเท่านั้น
มันสำคัญแค่ไหน
มีเงินทองได้ใช้
มันสุขใจแน่หรือ
มีเงินคือหนี้สิน
อาจไม่เป็นอย่างนั้น ความสุขใจเท่านั้นที่เป็นสิ่งสำคัญ
อีกไม่นานเมื่อตัวฉันและเธอเราต่างคนเดินทางตามเป้าหมายของเราที่มีให้เต็มที่ ไปเรียนรู้กันให้เต็มที่
เมื่อกลับมาให้เราใช้วิชาที่เราเรียนนำมาเพื่อมาพัฒนาบ้านเราให้เต็มที่ นำความรุ่งเรืองเข้ามาสู่
จากกันไปใครว่าเรารักรา
จากกันไปใครว่าลืมสัญญากันนะ
หากกลับมาเราต่างคนพร้อมรวมใจ
ฉันจะทำทุกสิ่ง
ฉันจะทำทุกอย่าง
ฉันจะทำทุกทางตามแนวทางของฉัน
ให้ผู้คนมั่งมีตามวิธีของฉัน
แต่ว่าสิ่งสำคัญมันก็ควรสุขใจ
เงินทองเพียงเท่านั้น
มันสำคัญแค่ไหน
มีเงินทองได้ใช้
มันสุขใจแน่หรือ
มีเงินคืนหนี้สิน
อาจไม่เป็นอย่างนั้นความสุขใจเท่านั้นที่เป็นสิ่งสำคัญ
อีกไม่นานเมื่อตัวฉันและเธอเราต่างคนเดินทางตามเป้าหมายของเราที่มีให้เต็มที่ ไปเรียนรู้กันให้เต็มที่
เมื่อกลับมาให้เราใช้วิชาที่เราเรียนนำมาเพื่อมาพัฒนาบ้านเราให้เต็มที่ นำความรุ่งเรืองเข้ามาสู่ ฉันจะทำทุกสิ่ง
ฉันจะทำทุกอย่าง
ฉันจะทำทุกทางตามแนวทางของฉัน
ให้ผู้คนมั่งมีตามวิธีของฉัน
แต่ว่าสิ่งสำคัญมันก็ควรสุขใจ
ฉันจะทำทุกสิ่ง
ฉันจะทำทุกอย่างฉันจะทำทุกทางตามแนวทางของฉัน
ให้ผู้คนมั่งมีตามวิธีของฉัน
แต่ว่าสิ่งสำคัญมันก็ควรสุขใจ
ได้ จนกว่าจะถึงวันนั้น เราจะทำให้นายเห็นว่าเราสามารถทำให้ชาวบ้านทุกคนมั่งคั่งแล้วก็มั่งมีได้มากกว่าเดิมแน่นอน
เอา แผล จะโมโหอะไรเนี่ยแผล แผล
เป็นไงกันบ้างพวกเรา เลิกทำไร่ทำสวนกันแล้วเหรอ
ก็ทำกันมานานแล้ว อายุก็มาก อยากจะพักผ่อนใช้เงินใช้ทองบ้างแล้วพ่อผู้ใหญ่
แล้วถ้าหยุดไปเนี่ยจะเอาเงินทองที่ไหนใช้ล่ะ
ฉันน่ะเห็นเสี่ยสมบัติกับลูกสาวของเขา มาทาบทามขอซื้อที่ เห็นว่าจะมีโครงการ พัฒนาหมู่บ้านของพวกเราเนี่ย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ทำศูนย์การค้า อะไรสารพัด
แต่ข้าว่านะ ถ้าขายไปแล้วอยู่ที่ไหนกันล่ะ บนผืนแผ่นดินนี้ เราอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ข้าว่าสู้เก็บให้ลูกหลานมันไม่ดีกว่าเหรอ
ลูกหลานมันหนีไปอยู่ในเมืองกันหมด ไม่สนใจไร่นากันแล้ว ได้เงินมา ว่าจะไปอยู่กับลูกที่กรุงเทพ เออ ออกรถให้มันสักคัน เห็นมันบ่นว่าอยากได้อยู่
เออ ส่วนฉันนะพ่อผู้ใหญ่ ฉันจะไปซื้อมือถือ ไอ้ที่มันเห็นหน้าเวลาคุยน่ะ ฉันอยากจะทันสมัยกับเขาบ้าง
เอาเถอะ ใครอยากจะได้อะไรอยากจะซื้ออะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ข้าอยากจะให้พวกเจ้านะคิดกันให้ดีๆ คิดกันให้รอบคอบ เรื่องสวนไร่นาเนี่ย เป็นสมบัติที่ช่วยเรา ช่วยคนมาทั้งชาติ จะเอาไปแลกกับความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย มันจะคุ้มกันไหม
คุ้มที่พ่อเธอ ความสุขความสบาย มีใครที่ไหนเล่าที่ไม่อยากได้กัน
เฮ้ พ่อสมบัตินี่
ใช่
เป็นไงล่ะเนี่ย
อืม
เป็นไงมาไงสบายดีนะ
สบายดี แต่พ่อเธอล่ะ
เอ๊ะ สบายดี
อืม
ฉันได้ข่าวว่าพ่อสมบัติเนี่ยอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่ บ้านของฉันที่นี่ก็ยังอยู่
อืม
อื แต่ว่า กลับมาคราวนี้ ดูหมู่บ้านของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็ค่อยๆทำไปอะแหละ อะไรดีอะไรเหมาะก็นำมาประยุกต์ใช้ เออนี่ พ่อสมบัติจำลูกชายฉันได้ไหม พ่ออาทิตย์อ่ะ
อ๋อจำได้สิ
นี่พออาทิตย์ได้เรียนจบแล้ว พอเรียนจบนะ ก็ได้เอาความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ย มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราได้มากเลยทีเดียวแหละ
อืมดีดี เออ ว่า ฉันกลับมาคราวนี้ ก็ตั้งใจว่า จะกลับมาช่วยพัฒนาบ้านของเราเหมือนกัน
อ้าวเหรอ ก็ดีสิ มาช่วยกันนะ
อ่ะ
อืม ว่าแต่ว่าเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
ได้ได้ได้ ไหม
เออ ดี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 มาช่วยกันพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะ นั่งก่อนนั่งก่อน เห็นพวกชาวบ้านมาปรึกษา บอกว่าพ่อสมบัติเนี่ย จะมาทาบทามหาซื้อที่ที่นี่เยอะแยะ พ่อสมบัติ คิดจะเอาไปทำอะไร แล้วทำเพื่ออะไร ไหนลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
เห็นลูกสาวบอกว่า จะทำอะไร
เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความเจริญมากกว่าเดิมไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่
เออไหว้พระเถอะหลาน เอ๊ะ
จำไม่ได้เหรอ
นี่หนูแพรนี่
ใช่
โอ้โห โตเป็นสาวสวย สวยจนลุงเกือบจำแทบไม่ได้นะ
เหมือนแม่
ผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะพ่อผู้ใหญ่
มองหาใครล่ะ
อ้าว แล้ว อาทิตย์ไม่อยู่แล้วคะเนี่ย
อ๋ออาทิตย์เหรอออกไปแต่เช้าแล้วล่ะลูก ไปช่วยชาวบ้านเขาสร้างคอนโด เดี๋ยวก็คงจะกลับ
สร้างคอนโด
ใช่
ที่นี่เหรอคะ
อืม
ทำไมหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะคะว่ามีโครงการทำคอนโด ขายหรือว่าเป็นรีสอร์ทคะเนี่ย
ไม่ใช่คอนโดอย่างที่หนูแพรคิดหรอก นี่มันสูงตั้งเก้าชั้นเชียวนะ อยู่หลังบ้านฉันเนี่ยพ่อสมบัติกับลูกไปดูไหมล่ะ
โอ้ โอ้ยอยากดูเหมือนกันนะลูก
มันเป็นพืชอะไรนะ เดี๋ยวคิดกับอะไรอะ
อะไร
โดโดโปโป อะไรนะ
อืมเรียกเลือกยากนะชื่อนี้
ไฮโดรโปนิกครับ
เออใช่ไฮโดรโปนิก อ่าน
เป็นการเกษตรแนวใหม่ครับ ที่ช่วยให้เราได้ผลผลิตหมุนเวียนตลอดทั้งปี กินแล้วสุขภาพดี ไม่มีสารพิษด้วยนะครับ
ลูกชาย
อาสมบัติใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดี แหมเป็นหนุ่มใช่นะ เฮ้ย
แพร
เฮ้ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะแพร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าจับมืออย่าจับมือ ปล่อย
ในที่สุดแพรก็กลับมา กลับมาทำตามสัญญาของเราใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เองสองคนสัญญงสัญญาอะไรกันไว้อะ ฮะ
คือ เราสองคนสัญญากันว่า
ว่าไง
พอเรียนจบ ก็จะกลับมาช่วยพัฒนาบ้านเกิดด้วยกันนะครับอา
เออ โล่งไปที แล้วว่าไป
แพรบอกว่าแพรจะกลับมาทำตามสัญญา แต่แพรยังไม่ได้บอกซะหน่อยว่าแพรจะมาร่วมกับอาทิตย์ แพรก็มีวิธีของแพร
นี่ แพร มันก็ผ่านไปตั้งหลายปีแล้วนะ แพรยังไม่หายโกรธเราเรื่องวันนั้นอีกเหรอ
ใช่ คอยดูนะ เราจะทำให้นายเห็นว่าเราสามารถทำให้ชาวบ้านทุกคนร่ำรวยได้มากกว่าเดิม เดี๋ยวไหมเขาจะทำยังไง ใช้วิธีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย
เห็นกันมาแต่เด็กแล้ว
กลับบ่อยนะ
ดูดูดู
แต่ ความสุขมันไม่ได้เกิดจากความร่ำรวยแต่เพียงอย่างเดียวนะแพร
อืม ไม่จริงอ่ะ งั้นที่ทุกคนก็ทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่ออะไรล่ะ
โถแพร
เดี๋ยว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  นี่นานๆเจอกัน จะไม่ไถ่ถามทุกสุขกันบ้างเลยเหรอฮะ
โอ้โถพ่อสมบัติ ทำเป็นกรรมการห้ามมวยเอกไปได้นี่
โอ้โถ ลูกสาวของฉันจะไม่ห่วงได้ยังไงเล่า
นี่ปล่อยเขาเถอะ ข้าว่านะดูท่าทางสองคนหนุ่มสาวคู่เนี่ยก็จะมีเรื่องคุยกันอีกยาวเลยแหละว่าแต่เราเถอะไปคุยกันบนบ้านตามภาษาคนรุ่นเก่ากันดีกว่าไป
ก็ดีเหมือนกันกำลังจะคุยเรื่องที่ดินอยู่พอดีแหละ
อืม เอาเหรอถ้างั้นบนบ้านเลยไปคุยกันไป
เฮ้ย อย่าแม้แต่จะคิดนะเว้ย
โอ้โถเฮ้ย คู่เนี่ยเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออไม่ชอบ
ไปเถอะไปเถอะตามภาษาก็จะปรึกษาเรื่อง
อืม
การนะ